สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม เอาเจอเจอกันกับผมคือเก่าคือหลังครับ <laughs> เซียงกะดอรอดวงอันมาพบมาพ้อมาเว้ามาจา เว้ากันนัวหัวกันม่วนตามประสาชาวบ้านเนาะครับเนาะพี่น้อง อันมาอีกแล้วว่าติบางคนอาจสิแปลกใจเนาะ <laughs> มาหยังกับคนมักมาก็หยังคนมักไม้มักมา คันบ่ได้เว้าเป็นเงาๆคือว่าบ่ได้มาแท้ๆบ่ทรงซื่นส่วงกะใจพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยครับมื้อนี้ สิเอาหยังมาเว้าให้กับพี่กับน้องได้รับฟังได้รับรู้รู้ทราบกันครับก็สินำเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ยากปากหมอง แต่ก็บ่ได้รวมไปถึงหัวหยองและท้องปุ้งเด้อครับเด้อพี่น้องท่านผู้ฟัง ครับพี่น้องเอ๋ยเพิ่นบ่ทุกข์ยากให้เป็นตาหน่ายเอาเหลือ ทุกข์ก็ทุกข์ลื่นคน จนกะจนลื่นบ้านผู้ใดนั่นสิลำแล ทุกข์ก็ทุกข์แท้ๆบ่มีสิ่งสิแนวเหลือจังว่านี่ล่ะอันยังว่าอันไปขอพริกเฮือนเหนือไปขอเกลือเฮือนใต้หัวสิงไคอยู่บ้านเพิ่น ขอเขามาได้แล้วเกลือสิจ้ำก็พัดบ่มีบาดทีนี้ ก็จังว่าอันทุกข์ยากให้เขินขาดแลงง่ายเว้าไปหลายคนฟังสร้างอยากอายซุมเจ้า แนวเฮาคนอึดข้าวแลงง่ายก็เขินขาดเด้บัดนี้เข้าตลาดเด้บัดนี้ซื้ออันซื้อเกลี้ยงเงินใช้ก็บ่เหลือ ไปซื้อเนื้อขาดข้าวคั่วหัวหอมพร้อมเครื่องปรุงน้ำปลาพริกมะนาวอันคือเว้าคิดขึ้นมาแห้งเศร้าเหงาใจเอ๋ยไปทุกเทื่อไปขอพริกขอเกลือขึ้นบ้านเหนือลงบ้านใต้ไผก็เว้าว่าบ่มีเรื่องหักเป็นจังซี่ชีวิตของของคนจนมีแต่คนนินทาด่านำสั่งพร้อมเขาบ่ยอมพ้อหน้าสบตาเอ๋ยสิยิ้มใส่แสนสิก้มกราบไหว้คนเขานั่นก็บ่แล จิตใจคนสร้างคือมาต่ำแท้ยิ่งกว่าเปรตโพงผีพี่น้องเอ๋ยเฮาบ่มีคนเมินบ่เอิ้นเฮาพ่อน้อย ยามเฮามีสายสอยทองคำงามเส้นบักใหญ่จากบ้านใกล้บ้านไกลจากบ้านเหนือบ้านใต้เด้บาดที่นี่ไผก็แล่นวืดวืดมาส้มซื่นบ่พออ้าวจังซี่ล่ะทุกข์เพิ่นบ่ว่าเฮาดีมีเพิ่นจังว่าพี่ว่าน้องลุงและป้าจังว่าลูกว่าหลานครับพี่น้อง จังซี่ล่ะเนาะคนเฮาครับผม เอาละบัดที่นี่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆเด้อครับเด้อสำหรับพี่น้องอันผู้เพิ่นที่กำลังติดตามให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้และก็ เซียงกะดอ รอดวงนี่ก็สิบ่ได้ลืมบุญคุณของพี่ของน้องก็อาศัยพี่อาศัยน้องนั่นล่ะ ที่มาเบิ่งมา ติดตามให้ว่าซั่นเด้อันธรรมดาคนเฮาถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากระตาพึ่งคนรถยนต์เด้บัดนี้พึ่งน้ำมันกับยันกับหนูอันกับยันพึ่งหนูปลาทูพึ่งเข่งคนตาเลงตาเลพึ่งแว่นตาดำหมอลำเดี๋ยวละบัดที่นี่พึ่งผู้หมอลำพึ่งหมอแคนผู้แทนเพิงซุ่มเฮาปวงประสาชาวพี่น้องก็จึงได้เว้าเข้าสภาอะไรฮะอะไรนะเถียงกันไปเถียงกันมาดึกขุมตาเขียวปื้อคือส่งให้นายผู้แทนว่าซะเด้พี่น้องเอ๋ยครับท้ายที่สุดมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับ